นิวน e ิสสันคิกซ์อ anyway. ีพาวเวอร์เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม เทคโนโลยี e ีพา e เวใหม่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าร้อยเปซปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้าแรงกว่าประหยัดกว่าประสบการณ์ใหม่ทันนี้ใช่เลย นิวน e ิสันเคปส์อีพาวเวอร์